สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะทำละครสั้น FC เรื่อง ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนจนนะคะ วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปเยี่ยมบ้านนักเรียนรวยกันนะคะ พี่ปอก็ขอยืมบ้านมาจากน้องมีนานะคะ นี่ ID ของน้องเขาเลยนะจ๊ะ ตามไปดูกันได้เลยนะ ปิดเรียนไป2วัน เจอกันวันจันทร์ไหนดูหน้าสิใครเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง สีผมทำกันหรือเปล่าเฮ้ยไหนดูสิ ครูบอกแล้วไง ถ้าจะทำสีผมอะก็ทำให้มันอ่อนๆ เข้าใจไหม เดี๋ยวตรวจเล็บด้วยนะ ใครขี้เล็บเยอะครูจะตี จริงสิ วันนี้ครูจะไปเยี่ยมบ้านของเลขที่15ไหน ใครเลขที่15ดูสิ อ่ะเงียบทำไม ครูถามทำไมไม่ตอบฮะ ใครเลขที่15ณฤมลหรือเปล่า เฮ้ย ขอเวลาอีก3นาทีนะคะคุณครู แหม รีบมาจังเลยยังโฮมรูมไม่เสร็จเลย แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวขอไปหานักเรียนแป๊บนึงนะคะ คุณครูก็สอนได้ตามสบายเลยค่ะ เฮ้ย รีบหน่อยรีบหน่อย ไหนนฤมลเลขที่15นี่นฤมล ครูเรียก ยังอีก ช่างเถอะ อย่าลืมล่ะ วันนี้เจอครูที่หน้าโรงเรียนนะ เราจะไปเยี่ยมบ้านเธอกัน เฮ้ย สุชาดาเธอก็เหมือนกันนะ พรุ่งนี้วันต่อไปพรุ่งนู้น เฮ้ย ฉันไปละ ขอบคุณนะคะคุณครู แหม ตรงเวลาเป๊ะเลยนะคะ โอ้โห ไปเยี่ยมบ้านนักเรียน มันเป็นกฎที่จะต้องไป ถามว่าอยากไปไหมน่ะหรอ เฮ้ย เราก็ไม่ใช่คนขี้เผือกซะด้วยสิ แต่ว่าที่ต้องไปเพราะว่าจะได้ดูความเป็นอยู่ของนักเรียนด้วย หนูไม่อยากให้ไป หนูไม่อยากให้ไป ทำไมต้องไปด้วย เฮ้ย ทำยังไงดีนะ วันนี้เราจะต้องหนีครูให้ได้คอยดูสิ ไม่ให้ไปบ้านฉันหรอก ต่อไปครูก็ต้องไปบ้านฉัน ฉันเลขที่17แล้วเธอก็18โอ้ย จริงสิ ฉันอยากให้ครูไปบ้านฉันเร็วๆจังเลย เธอว่ามา บ้านฉันนะ พร้อมต้อนรับครูเสมอ เดี๋ยวฉันจะเอารถมารับที่หน้าโรงเรียนด้วย ครูต้องประทับใจแน่ๆเลย เพราะว่าบ้านฉันนะ รวยมากๆคฤหาสน์เรียกพี่เลยแหละ บ้านฉันนะมี2ชั้น3ชั้น4ชั้น โอ้โหอยากจะพูด มีสระว่ายน้ำด้วยนะ แล้วก็มีสุนัขพันนอก แมว <laughs> หลายตัวด้วยแหละ แล้วก็มีพี่เลี้ยงตั้งหลายคนไหนมีคนใช้อีกเพียบเลย บ้านฉันน่ะครูไปอ่ะฉันไม่อายแน่นอนแล้วเธอล่ะฮะ เฮ้ยฉันก็ยังไม่เคยไปบ้านเธอเหมือนกันวันหลังฉันจะไปบ้านเธอและเธอก็มาบ้านฉันก็แล้วกันนะถึงเราจะเป็นเพื่อนสนิทกันแต่ก็ยังไม่เคยไปบ้านกันเลยนี่ใช่ไหม เงียบทำไมล่ะใบหม่อน หรือว่าบ้านเธอจนฮะใช่ไหมแน่นอนบ้านเธอจนแน่เลยนิ่งขนาดเนี้ยไม่เป็นไรหรอกถึงฉันจะรวยฉันก็ไม่ได้รังเกียจหรอกนะว่าที่จะมีเพื่อนจนน่ะเข้าใจไหม จนก็จนเถอะยอมรับสภาพ เลิกเรียนแล้วเราต้องรีบไป เฮ้ยคุณครูอยู่ที่ห้องหรือเปล่านั่นเนี่ย หรือว่าจะไปรอหน้าโรงเรียนไม่หรอกน่านี่ยังไม่เลิก เรียนเท่าไหร่เลยฉันต้องไปก่อนคนแรก แล้วก็จะไม่เจอครู ใครคิดนโยบายเนี้ย ที่ให้ ครูไปเยี่ยมบ้านนักเรียนเนี่ยฉันอยากจะรู้จริงๆเลย เพราะว่าอะไรนั่นเหรอ เพราะว่าฉันอายนะสิ อายที่ต้องมีบ้านจนๆ ถ้าบ้านรวยฉันจะไม่อายเลยดูสิ ไปดีกว่าครูคงไม่อยู่แล้วแหละ สปีดเลิกวันนรกไปเลย เฮ้ย ฮะ คุณครู อะไรกันเนี่ย กอดอกด้วยเหรอ โห <coughs> หนูรอคุณครูอยู่พอดีเลยค่ะ มาช้านะคะคุณครู โอ้ยเขี้ยวชะมัดญาติเลย ไม่อยากให้เป็นที่ปรึกษาเลยจริงๆทำไมไม่เอาครูแก่ๆหน่อยนะจะได้เดินไม่ไหว <coughs> ล่ะจ้ารอครูอยู่ล่ะจ้าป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 ้า ครูก็ว่าอย่างนั้นแหละว่าเธอต้องพาครูไปบ้านเธอเธอรู้ไหม ที่เขาให้ไปบ้านเนี่ยจะได้รู้ความเป็นอยู่ของนักเรียนไงมีอะไรเดือดร้อนจะได้ช่วยกันเข้าใจไหม เฮ้ย ครูก็ไม่ได้อยากเผือกอะไรหรอกน่า ครูสัญญาว่าครูจะไม่พูดมากเข้าใจไหม เธอมีบ้านรวยหรือบ้านจนมันก็คือบ้านของเธอ แต่ว่าถ้าเธอมีอะไรเดือดร้อนเธอก็ต้องบอกครูเข้าใจไหมเดือดร้อนตรงไหน บ้านเป็นยังไง ถ้าบ้านไม่ดีครูได้ซ่อมให้ไง ไม่ชอบหรอไงฮะ บ้านหนูไม่ได้จนขนาดนั้นซะหน่อยคุณครูจะมาซ่อมให้ทำไม ก็แค่ไม่อยากให้ไปก็เท่านั้นเอง บ้านหนูอยู่ไกลจะตายคุณครูจะไปทำไม อยู่นู่น ขึ้นเขาลงห้วยข้ามแม่น้ำแยงซีเกียงโอ้โหมันไกลมากเลยนะคุณครูหนูจะบอกให้หนูพายเรือมาแล้วหนูก็นั่ง นั่งควายมาด้วยคุณครูนั่งควายต่อหนึ่งแล้วก็นั่งเรือเสร็จแล้วหนูก็เดินเท้าอีก30 กิโลเมตรเสร็จแล้วหนูก็ โอ้ยมันจะพูดไม่ไหวอะคุณครูคุณครูอย่าไปเลยนะหนูขอร้อง พูดตลกไปได้ บ้านนักเรียนครูก็ต้องไปมันจะไกลแค่ไหนกันเชียว เฮ้ยอย่ามาเพ้อเจ้อดีกว่านะเธอนี่ครูรู้นิสัยเธอไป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  ทำหน้าทำตาเดี๋ยวครูตีสักทีดีกว่านะ ไหนไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาฮะ ถึงยังเนี่ยโอ้โห ยังไม่ถึงอีกเหรอเริ่มเหนื่อยแล้วนะเนี่ย ก็หนูบอกแล้วไงบ้านหนูมันไกลบ้านหนูมันไกลคุณครูก็ไม่เชื่อ นี่ยังไม่ถึงไหนเลยนะเนี่ยหนูบอกแล้วไง ว่ามันไกลมากนี่เห็นไหมคุณครูมองไปสิมองไปข้างหน้าคุณครูจะเจออะไรคะ โอ้โหภูเขา3 ลูก คุณครูเดี๋ยวคุณครูกลับบ้านไม่ได้นะหนูไม่พาไปส่งที่ไหนสักที่หนึ่งหนูไม่พาไปส่งแล้วหนูโดนไกลหนูขี้เกียจมากเลยคุณครูต้องนอนค้างบ้านหนูซะแล้วล่ะถ้าแบบนั้นแล้วก็ไปสิคะคุณครูไปไปอยากไปก็ไปเลย โอ้ย ดูสิเนี่ย เหนื่อยจะตายดีนะเนี่ยไม่เป็นทางลูกลัง เฮ้ย ถึงแล้วก็ได้ ขี้เกียจจะหลอกคุณครูแล้ว บ้านหนูอยู่ตรงเนี้ยมันก็ไกลอยู่ดีนั่นแหละ ใช่ครูรู้แล้วว่ามันไกลเธอเป็นนักเรียนต้องพูดจาเพราะๆเข้าใจไหม ครูไม่ได้ว่าอะไรครูบอกแล้วไง ครูแค่มาเสร็จแล้วครูก็ติ๊กว่ามาเข้าใจไหมให้รู้ว่ามา เดี๋ยวจะหาว่าครูไม่ทำงานครูก็โดนเล่นงานอีกนะสิ ไหนบ้านเธอ เฮ้ย ก็คือบ้านอะน่าอายตรงไหนฮะ บ้านคุณครูก็เป็นอย่างเงี้ยแหละบ้านพักครูก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ เข้าใจไหม เฮ้ย มันมีสี่เสามันก็ดีแล้วไง อ้าวหายไปไหนอีกล่ะ เฮ้ย อย่าทำผุผุโผล่นี่มันไม่ใช่การ์ตูนผีนะที่จะมาผุผุโผล่แบบนี้ไหนครูขอขึ้นไปดูหน่อยสิ เฮ้ย ก็สวยดีนี่ถ้าบ้านเธอมีเสาเดียวแล้วค่อยบอกแล้วกันว่ามันไม่ดียังไงเข้าใจไหม เฮ้ยเดี๋ยวครูต้องไปตรวจข้างบนหน่อยว่ามันเป็นยังไงแล้วนี่อยู่กันกี่คนฮะประชากรในบ้านเนี่ย1 2 3 4 5หรือว่าคนเดียว2 คน 3 คนมีพ่อมีแม่มีใครโอ้โห ตั้งใจเรียนจริงๆเลยนะเนี่ย ว่าแต่อยู่กันกี่คนเนี่ย ทำไมห้องเล็กจัง มันก็ไม่เล็กเท่าไหร่หรอกน่าอยู่ได้ จริงสิอ้าวหายไปไหนอีก นี่ห้องอะไรเนี่ยมันเข้ายังไงฮะบอกครูหน่อยสิเข้าทางไหน ประตูก็ไม่มี ต้องให้ครูตีลังกาขึ้นไปหรือเปล่าเนี่ยฮะข้างบนมันมีอะไรอ่ะ อ้าว ขึ้นทางนี้เหรอโอ๊ยอุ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 ๊ยรู้ความลับของครูแล้วโอ๊ย <laughs> เดี๋ยวคุณครูจะตีลังกาขึ้นไปนะฟอกเฮ้ยครูไม่อยากจะบอกเลยว่าครูเป็นอะไร ข้างบนมันเป็นอะไรเนี่ยฮะ ห้องเก็บอะไร อ๋อ ห้องอาบน้ำขออาบน้ำหน่อยละกัน ร้อนมากจุกแลเปียกไปหมดแล้ว โอ้ยสดชื่น เฮ้ย มีน้ำใช้ มีไฟใช้ โอเค เดี๋ยวก่อน ลงทางนี้ดีกว่าฟอออกมาซิ ออกมาได้หรือเปล่าบ้านตัวเองแท้ๆนะเนี่ย สรุปแล้วอยู่กันกี่คนฮะ เออช่างเถอะ ครูก็รู้แล้วกันว่าเธอมีผู้ปกครอง อยู่กันสองคนแม่ลูกค่ะครูสองคนแม่ลูก คุณครูจะไปแล้วเหรอคะ ไม่กินน้ำก่อนเหรอคะคุณครู ไม่ละไม่ละไม่ละไปแล้วไปแล้วโอเค อย่าซีเรียสล่ะ ก็ไม่ได้จนหรอกน่าแหมคิดมากไปได้ โอ้ยกว่าจะถึงบ้านกี่ทุ่มเนี่ยหิวข้าวแล้วโอ้ย งานหนักนะเนี่ยเราเป็นครูอะ